สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้นาอยู่ที่บ้านอุตรดิตถ์ค่ะ เปิดมาเจอพี่ พี่พี่ดูบ้านนาธรรมชาติมากเลยดูดิ ไก่ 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 มันฟัก ฟักไข่ดิค่ะพี่พี่ โทษทีนะพี่ พี่บ้านรกหน่อยเนาะ <laughs> เฮ้ยดูดิ นาอยากรู้ว่านาจะอยู่กับแม่ไก่ตัวนี้ได้อีกนานแค่ไหน แม่ไก่จ้องเขม็งเลย เมื่อกี้พ่อไก่หนีไปแล้วที่บ้านเลี้ยงไก่ธรรมชาติค่ะพี่ฟังเสียงดิ เวลานาโทรศัพท์มาหาแม่นะ พี่แกนี่จะแย่งคุยจนนาโมโหอ่ะ ไม่รู้รู้ได้ไงว่าเวลาโทรศัพท์มาแย่งคุยกลับมาเสียงไก่เข้าไปถึงกรุงเทพเลย ดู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 แม่ไก่ฟักไข่ใหญ่เลยยังไงพี่ นี่ก็ตอนบ่ายนะ ไก่บ้านนี้เพิ่งตื่นไงเนี่ย นี่ค่ะ แม่ไก่ฟักไข่อีกแล้ว พี่บ้านเราเลี้ยงไก่ไว้ดูเล่นค่ะ ไม่เอาไว้กินนะคะ ก็คือให้เขาอยู่กับธรรมชาติหากินเอง แล้วก็ เสียชีวิตไปเองตามธรรมชาติ แต่ประเด็นของนาว่าแม่ไก่จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เดี๋ยวให้พี่ฟังเสียงธรรมชาติเสียงไก่ขันกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนาไม่กวนละค่ะ อ่า ฟังก่อนเนาะ แม่ไก่ก็เก่ง คนถ่ายก็เก่ง เอาเก่งกันเข้าไป คือที่บ้านนาไม่ได้ทำเล้าไก่ค่ะ ก็เลยให้อยู่กับธรรมชาติค่ะ มันก็เลยจะนิดนิดนึง เรียบร้อยค่ะพี่พี่ <laughs> นาบอกแล้วใช่ไหม บอกแล้วใช่ไหมจะอยู่กับนาได้นานแค่ไหนค่ะเอาสุดท้ายมีไก่มีไข่จริงๆเลยพี่พี่มีอยู่ฟองหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะว่า มีไข่ตั้งหนึ่งฟองอ่ะไอเรานึกว่ามีเยอะป้าโหน
นานาค่ะ
สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ บ้านรกหน่อยเลยพี่ คือนาจะให้พี่ดูไก่บ้านนาเขาเรียกไก่อะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย สวยไหมสวยไหมไก่บ้านนาเนี่ย ดูมันอยู่กันเด ถือกับธรรมชาติจริงๆอันนี้เขาพักเบรกใช่ไหมเนี่ยแม่นี่เขาเรียกไก่อะไรเนี่ยไก่ชนไก่อะไรเนี่ย ไก่บ้านแม่เนี่ยไก่ชน
ไก่ชนปนพม่า
ฮะมีไก่ไก่ลูกครึ่งด้วยเหรอ
อืมนี่ลูกเอาดูนะไก่ลูกครึ่งเนี่ย
ลูกครึ่งคือตัวไหนแม่
นู่นเขา
พี่ดูตัวเมียตัวนี้สิมันแน่มากมันท้าทายแม่ <laughs> เดี๋ยวสักพักแม่ก็จะเคลี้ยงใส่มันไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์นะคะมันไล่เฉยค่ะไม่โดนตัวมันดูมันพี่ดูนู่นอีกโอ้โห มีมากี่ตัวแม่ไก่ทั้งบ้านเนี่ย
เยอะมีอะไรนะ
แม่เยอะ แม่เจ้าแม่บอกมีไก่พม่าด้วยพี่พี่ นางงงอ่ะไหนคือไก่พม่า นั่นนั่น เจ้าท้าทายอำนาจมืด วันนี้จะจับต้มยำกินเลย ไหนอะแม่ไก่พม่าตัวยังไงอะ
สีมันหมุนสามตัวมันจะเดินสามตัวมันมันขัดอยู่ข้างหลังบ้าน
คันอยู่หลังบ้านแล้วมันมาอยู่บ้านเราด้วยเหรอ
อืมก็ไก่ท่านโคอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันจะมานอนบ้านเราด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่มันมาเอง
ไม่ใช่กลางคืนมันจะมานอนกับเราด้วยใช่ไหมเอา
เออนอนเนี่ยนอนบ้านนี่แหละ
พี่ค่ะเดี๋ยวก่อนนะกลับนะต้องตามหาให้เจอค่ะไก่พม่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยแม่บอกว่ามาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยเอาละเด้ เป็นไงไหมพี่บ้าน ที่เลี้ยงไก่บ้านนี้เลี้ยงไก่ตามธรรมชาติพี่เห็นป่ะโหไก่ชนนั้นเลยสวยๆอะมันเพิ่งเห็นสวยอะเนี่ย สวยอะอันนี้คือไก่เราปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะ อยู่กันเหมือนเลี้ยงกับเหมือนหมาแมวอะพี่พี่เป็นไงเจ๋งไหมบ้านเนี้ย <laughs> รกหน่อยนะคะที่บ้าน นี่ค่ะ เยอะมากเลยพี่พี่ดูดิไก่ เวลานะโทรศัพท์มาหาแม่นะ คุณเธอได้ยินเสียงแม่นะไม่ได้เลยแม่งขันขันแข่งเข้าเสียงเข้าไปกรุงเทพเลยไก่บ้านนี้ อีตัวนี้ก็ไม่ไปไหนอะเนี่ยยังอยู่ท้าทายอำนาจมืดเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จแน่แกเสร็จแน่ อ่า ธรรมชาติพี่มีหมาเห่า บ้านเราอยู่กับธรรมชาติ ไก่พักอยู่ต้นมะละกอพักเที่ยงพักเย็นแล้ว
เดี๋ยวทำกับข้าวก่อนกลับมาเล่น
พี่ค่ะสวัสดีค่ะนะไม่แน่ใจว่านี่ใช่ไก่พม่าที่นาตามหาหรือเปล่าที่แม่บอกไว้อะค่ะนี่ค่ะสามตัวนี้อะค่ะ ไม่ได้เหมือนไก่ชนบ้านเราป่ะเนี่ย ลูกครึ่งไก่ลูกครึ่ง อ่ะไปละน้องหนีนะแล้วอะ อย่าดึงหนีฉันไปสิเธอ โอ้โห มาโชว์ตัว แม่บอกว่ามันหลงมามาจากไหนก็ไม่รู้มาตามหาสาวบ้านนี้มั้ง พี่พี่ค่ะโทษทีนะกล้องสั่นหน่อยนะคะไก่พม่าอยู่ใกล้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องหนีค่ะ นี่ค่ะไก่ ไก่บ้านไก่ที่บ้านนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติพี่หากินเองเหมือนเจ้าของมันนี่แหละ แต่นะว่าไก่ลูกครึ่งอะผสมกัน นี่ค่ะ พี่ค่ะ คลิปนี้นะไม่กวนแล้วนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ตามหาไก่พม่าเจอแล้วค่ะ พม่าที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไปแล้วพร้อมกับลารับตะวันค่ะ อืม